ตอนนี้เราอยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับด้านหน้าของเรานี่คือ ปากคลองตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เดินไปชมช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ6 โมง ครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ย ร้านดอกไม้เขาก็เริ่มมีการตั้งร้านขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านนี้ พาดูฝั่งด้านนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งด้านนู้นนะครับเพื่อที่จะดูสองฝั่งถนนว่าสองฝั่งถนนเป็นยังไงบ้างเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ร้านค้าขายของ มีดอกไม้เยอะมาก เนี่ยดอกไม้ อยู่ในร้านอุ้ย ดูในร้านนู่นมี ต้นไม้ในกระถางมีเป็นแบบ ดอกไม้เป็นช่อ นี่เลย ฝั่งด้านนี้ก็มี จัดดอกไม้เป็นช่อๆก็มีนะครับนะ อันนี้คือเป็นตลาดส่งเสริมเกษตรกรเกษตรไทย นี่นะครับ ตลาดส่งเสริมเกษตรไทยอยู่ด้านในก็จะเป็นแบบ ตลาดดอกไม้ ที่อยู่ริมถนน เยอะมาก มีดอกกุหลาบ20 บาทนะครับ ดอกกุหลาบมีหลากหลายสีเลย นะ อยู่ด้านนู้น เยอะมาก มีเป็นแบบมีใบสนด้วย มีใบสนมีดอกไม้สีขาวสีม่วง อันนี้เป็นดอกกุหลาบแล้วก็มีใบสีด้วยนะครับเนี่ย ใบตองมีเป็นแบบโฟมขึ้นรูปแบบนี้ก็มีนะครับอันนี้เป็นกุหลาบนะครับ เนี่ยโฟมขึ้นรูปแล้วก็มีเทียนคือถ้าจะทำบายสีเองเนี่ยมาซื้ออุปกรณ์สำเร็จ มีดอกไม้ ซื้ออุปกรณ์สำเร็จที่นี่ได้นะครับแล้วก็ แค่เอาดอกไม้ไปปักบนโฟม เนี่ยอยู่ด้านใน นู่นด้านในนู่นก็มี อันนี้ก็จะเป็น ตลาดส่งเสริมการเกษตรเหมือนกัน อันนี้ โอ้ตัวนี้ เยอะมากทุกคน เยอะมากเยอะมากสวยๆทั้งนั้นเลยดอกไม้ดูดิ มีแต่ เป็นดอกกุหลาบเล็กๆกันครับ เยอะมาก อันนี้เป็น ดาวเรือง ไปดูฝั่งด้านนี้กัน ฝั่งด้านนี้ก็มีแบนกุหลาบเหมือนกันนะ ก็จะเป็นแบบ ช่อๆแบบนี้เลยเต็มเลยเนี่ย ถ้าใครชอบ จัดดอกไม้ในห้องนี้มาซื้อเป็นแบบเป็นช่อแบบนี้ได้อันนี้เป็นช่อช่อละ300 200ก็มีนะครับ ตรงนี้เรามาง่ายๆเลยนะเพียงแค่มาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยนะครับแล้วก็ออกประตู5นะครับแล้วก็เดินวกมานิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ ออกประตู4ก็ได้ประตู5ก็ได้อันนี้30 บาท นี่ บรรยากาศช่วงประมาณเกือบๆ1 ทุ่มนะครับ เขาก็จะ มีการตั้งร้านค้าขาย ดอกไม้กันตรงนี้จะเป็น ถนนบ้านหม้อ ตรงนี้คือสะพานพุทธปากคลองตลาด ที่จะมาบ่อยๆก็จะมาจาก ด้วยรถสาย8ก็ได้นะครับ73กไก่ก็ได้แล้วก็สายอื่นๆนะ แต่ว่าถ้าช่วงนี้ มาสบายหน่อยก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ นี่ ด้านนี้ก็จะมี ดอกไม้ใบไม้ เอาไปประดับเป็นแบบ เยอะมาก นี่ โอ้ เยอะมาก โอ้นี่ ดอกสีชมพูอันนี้สวยมาก สีชมพูอันนี้ก็จะเป็นแบบดอกไม้ เอาไปประดับนะครับ เนี่ย ส่วนมากฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบดอกกุหลาบ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกดอกอะไร ดอกกล้วยไม้นะครับอันนี้ มันจะมีเป็นแบบ ดอกกล้วยไม้ดอกเบญจมาศดอกเยอเบลล่าอะไรแบบเนี้ย เขาจัดเป็นช่อไว้แล้วก็มีใส่เป็นแจกันใส่เป็นแบบ ช่อๆไว้สำหรับไปมอบ ให้ อันนี้ กำละ20 บาท10 กำ180 บาท โอ้สวยดีสวยดี ไปเดี๋ยวเรา เดินไปดูก่อนนะว่า จะซื้อดอกอะไรนี่เนี่ยเอาซื้อไปไหว้พระดีกว่า กำละ30 บาทนะครับเดี๋ยวมาซื้อไปไหว้พระฝั่งด้านนี้ มี ฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบเนี่ย ดาวเรืองพวงละ30พวงละ30กำละ30กำละ20อะไรแบบนี้เยอะมากสามารถที่จะมาเลือกคือเราสามารถจะเลือกดูเดินเดินดูก่อนสักรอบหนึ่งนะครับเดินดูราคาก่อน ถ้าเราดูราคาแล้วเราชอบร้านไหนหรือแบบ ราคาอาจจะเหมือนกันแต่เราชอบร้านไหนมากกว่าดอกไม้สดกว่าแล้วก็เลือกร้านนั้นได้เลย นี่ สวยมาก เนี่ย ฝั่งด้านนี้ ก็จะสุดทางฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนู้นจะเป็นสะพานพุทธนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งด้านนู้นกันไปดูแล้วก็พอข้ามไปฝั่งด้านนู้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินกันนะครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งด้านนู้นเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศของ ตลาดปากคลองตลาดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตลาดดอกไม้ นะเยอะมากเลย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ ทุ่มกว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีแบบเนี่ย มี ดอกไม้เยอะแยะมากมาย30 บาทถ้าเป็นพวงมาลัยที่เป็นดอกดาวเรืองอยู่ที่30 บาทนะครับ มีเป็นแบบนี้ด้วย พวงมาลัย10 บาท มีดอกบัว เดี๋ยวเราจะไป ซื้อพวงมาลัยซื้อดอกไม้ไปไหว้พระกันนะครับ เนี่ย ฝั่งด้านนี้เขาก็จะมีเป็นแบบ ดอกดาวเรืองเยอะ พวงมาลัยดอกดาวเรืองนึกถึงตอน สภาผู้แทนราษฎรที่เข้าเลือกตั้งสสกัน นี่ ดอกบัว โอ้นี่ ดอกไม้เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวไปหา เดินดู อ๋อมันมีแบบ ดอกมะลิถุงละ70 บาทก็มีอ๋อนี่20 บาทเอง ถุงละ20 บาท นี่เดี๋ยวซื้ออันนี้ เนี่ยดอกไม้เยอะมาก เขาเป็นดอกไม้แบบนี้ด้วยเนี่ยมีดอกไม้เป็นแบบ เป็น ดอกบัวพับมีเป็นอันเล็กๆแบบนี้ นี่ไงน่ารักมากเลย ดอกบัวอันเล็กๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ไปฝั่งด้านนี้ นี่ก็จะมีเป็นแบบ ใบตองโหใบตองเยอะมากร้านนี้ ใบตอง แล้วก็ดอกบัว นี่สวยมาก อันนี้แบบใบไม้เยอะมาก ข้างในเป็นห้องแอร์นะครับก็จะเป็นแบบดอกไม้ต่างประเทศนะที่ต้องใช้ความเย็น รักษาความเย็นอยู่ด้านใน นะ เดี๋ยวเราไปดู มีพวงมาลัยพวงละ200 บาทสวยมาก สวยมาก และมีดอกไม้ฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ เขาจะมีเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ดอกจำปาจำปี ตลาดดอกไม้ยอดพิมานนะครับด้านใน ถ้าใครมาซื้อดอกไม้เยอะๆก็เข้าไปด้านในได้นะ แต่ว่าคนเยอะมาก ก็จะคล้ายๆกันกับด้านนอกนะครับแต่ว่าด้านในเขาก็จะแบบ เป็นล็อกเป็นล็อก เดินเข้าไปดูด้านในก็ได้หรือว่าเดินดูด้านนอกก็ได้ด้านนอกนี่ของเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ มีผลไม้ด้วยอันนี้ผลไม้ส่วนมากเขาจะเอาไปไหว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบผลไม้ขนาดใหญ่ผลไม้สวยอะ แบบลูกเนี่ยเขาแบบเป็นแบบคัดมาแล้วอะ มีผลไม้ทุกชนิดเลย เอาไปไว้ไหว้ เดินต่อไป นี่เดี๋ยวเราจะมาซื้อตรงนี้เลย อันนี้แล้วกัน ตอนนี้คือซอยท่ากลางนะครับเนี่ยมี ร้านผลไม้อยู่ตรงนี้ ฝั่งด้านนั้นก็จะมีแบบ เนี่ยเดินเข้าไป มีแบบเยอะแยะมากมายตอนนี้ซื้อดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับแล้วนะเนี่ยอันนี้คือตลาดส่งเสริมเกษตรไทยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ เนี่ยเป็นบรรยากาศของ ตลาดช่วงประมาณ1 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปที่ใต้ดินกันเลยเนี่ยมีร้านผักต่างๆเยอะแยะเลยนะ มีผักจำหน่าย มีร้านผักอันนี้ก็จะมีเป็นแบบเนี่ย ผลไม้ฝั่งนี้ก็จะมีผักผลไม้นะครับเพราะว่าเขาก็จะ เป็นผักผลไม้ราคาถูกนะครับ ฝั่งอันนี้ เยอะมาก จะเป็นตลาดช่วงเย็นนะครับ ก็คือในกรุงจริงๆอ่ะเนี่ยทางเท้าตรงเนี้ยในกรุงเทพมหานครนะถ้าเป็นช่วงกลางวันเขาก็จะไม่ค่อยมีตั้งอะไรนะครับเพราะว่ากลางวันก็จะเป็นทางสำหรับให้คนเดินพอตอนเย็นแล้วประมาณแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีการตั้งของขาย นี้ตลาดกลางผักและผลไม้นะครับ อันนี้มีโอ้อันนี้มีเป็นขนมด้วย ขนม ขนมนมเนย เดี๋ยวพาไปเดินดูด้านใน ขนมเยอะมาก โอ้ ขนมนะครับ ขนมอันนี้คือเป็นขนมไส้หวานไส้เค็ม เนี่ยด้านในก็มีแบบ โอ้อันนี้มันเป็นแบบ กระปุกเลยทุกคน เดี๋ยวเราดูขนมเป็นกระปุกแบบนี้ดีกว่านะ นี่ไง เนี่ยเป็นกระปุกอย่างนี้เลยเนี่ยซื้ออย่างนี้ดีกว่า ไปกินนะ เดี๋ยวหาซื้อก่อน นี่ทุกคนได้ขนมมาแล้วนะครับหนึ่งกระปุก <laughs> กระปุกนี้กินเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปใส่ของได้เพิ่มเติมนะใส่ข้าวสารใส่อะไรอย่างนี้ได้นะหนึ่งกระปุกอยู่ที่100 บาทตรงนี้จะเป็นผักแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู ฝั่งนี้ก็จะมีขนมอยู่นะ มันเป็นร้านขนม ทุกคนตอนนี้เราได้เม็ดขนุนมาแล้วนะครับถุงใหญ่มากเลยอันนี้อยู่ที่35 บาทนะครับแล้วก็ขนมชั้นอันละ11 บาทหุยเนี่ยตรงนี้นะครับร้านแถวนี้ถูกมากเลย ขนมแบบเป็นถังนี้ก็100โอ้รู้แล้วเนี่ยว่าจะต้องมาซื้อที่ไหนเพราะว่าถ้าเราซื้อที่ตลาดสดเนี่ยแพงมากเลยเนี่ยไม่ได้นะ35 บาทเนี่ย โอ้เม็ดขนุนนะครับ เนี่ยอยู่ด้านในถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะครับปากคลองตลาดแล้วก็เดินมาตลาดฝั่งตรงนี้ของกินเยอะมากขนมเยอะมาก ราคาถูก เราได้จุด แหล่งขนมใหม่ของเราแล้ว <laughs> โอ้ ทีนี้ของกินเยอะแยะเลยไม่ใช่กับข้าวนะขนมอย่างเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาขนมเพิ่ม เอาขนมอะไรดี อันนั้นก็น่ากินอันนี้ก็น่ากิน พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวกินหมดแล้วค่อยมาใหม่นะครับ ไปกับ มีได้ขนม ไป เดี๋ยว กินเสร็จ กินหมดแล้วค่อยมาอีกนะครับเพราะว่าสามารถที่จะมาได้ง่ายๆเลยแค่ขึ้นรถไฟฟ้ามาแป๊บเดียวเอง ไปเจอกันที่ รถไฟฟ้าเลย นี่ เป็นบรรยากาศยามเย็น ของ สะพานพุทธนะครับแล้วก็ปากคลองตลาด อันนี้เป็น เครื่องสูบน้ำ เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปใน ทางลงรถไฟฟ้านะครับ นี่เลย เราต้องเดินเข้าไปในสุดนะ นี่แหละ ก็คือการมาเดินปากคลองตลาดของเราในวันนี้แล้วก็ถ้าอย่างไรแล้วถ้าทุกคน อยากมาก็สามารถที่จะนั่งรถมาได้เลยนะครับนี่เลยตรงนี้พอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยลงไปใต้ดินแล้วก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ